สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมที่เดิมครับกับเสียงการครับผมวันที่ผมกับการ Animation เรื่องที่4ของซีซั่นนี้กับโอโรตีนายครับผมกับตอนที่1ฮะ รู้สึกว่าเขาจะบ่นมาว่า เรื่องนี้นะผม A1 Picture ทำครับผมก็ยังระแวงว่าภาพมันจะเผาหรือเปล่าเพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมานี้มันเรื่องเผาเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้ให้อภัยที่สุดก็คือเผาแห่งประจำปีนี้เลยก็ได้ครับผมเรื่องนั้นนั่นแหละ กับเรื่องนี้ครับผมมาเพื่อเสียเวลาเราดูกันเลยครับผมเขาบอก ใครแปลบ่นว่าแปลใครนี้แปลเร็วมากครับพระเอกพูดเร็วมากนี่ไม่รู้จริงป่ะเนี่ยผมลองมาดูกันครับผมมา ถ้ากล้องภาพเบอร์ขออภัยด้วยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เช็คไง มันจะเหมือนอินเซกตาเปล่าผมก็ยังไม่รู้ป่ะครับ ขออภัยจริงๆครับผม ถ้าเสียงไม่ตรงคลิปขออภัยมันดีเลยมานิดนึงครับผมตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่มเมื่อจากนั้นผมยังเงียบนะผม ถ้าผมอ่านผิดผมถ้าผมอ่านแบบอ่านไม่ทันหัวเงียบไปอย่างนั้นแหละมา ครับผม โอเลตี้ไดครับผม ภายใต้ผิวน้ำ ลึกลงไปใต้ผิวน้ำนะครับผมแสงจันทร์ วัดผู้คนมากมาย วัด เดี๋ยวนะผู้คนมากมายนี่คุ้นๆจังวะ คนตายใช่ไหมผู้คน มากมายผู้คนผู้คนผู้คนวัดนะครับผม รายวิทนะ31 ตุลาครับผม เกิดเหตุฮะฆาตกรรมหมู่ฮะ <laughs> ใช่ไหมผู้คนมากมายผู้คนมากมายเร็วเฮ้ยเร็วไป โอลตี้นายใจเย็นเอวาวิเจอร์ มาครับผม เปิดมายังงงครับผม โอลตี้นายเอเคแฟนซับไอ้ว่าแล้ว <laughs> บ่นมาเนี่ยบ่นมาว่ามันแปลเร็วมากAK แฟนซับครับผม มาครับผมมา ลายเส้นเอกลักษณ์ดีนะเอกลักษณ์ของเรื่องนี้ดีนะผม อุ้ย เฮ้ย 5PB ว่ะ 5PB ทำเรื่องนี้เหรอ production คือ 5PB เปล่าวะ แล้วก็ไอ้คาซูโรคือ A1 Picture แสดงว่าไอ้ 5PB ทำเรื่องนี้ใช่ไหม ชัวร์เลยครับเลือดสาดฮะนมโตมาแน่ชัวร์ครับผมเห็นแล้ว นมโตมานะชัวร์ครับผมเลือดสาดชัวร์แล้วครับเรื่องนี้ กูว่าไม่เซ็นเซอร์อ่ะเหมือน 5PB เรื่องเขาปาร์ตี้ไม่เซ็นเซอร์ไหมเซ็นเซอร์ป่ะไม่ แสดงว่าเรื่องนี้ไม่เซ็นเซอร์เชื่อผมป่ะ เชื่อผมป่ะว่า 5PB ไม่คือชื่อ 5PB มันก็ไม่เซ็นเซอร์นะผมเชื่อผมป่ะ มาครับผม เพลงเปิดได้นะ โอลตี้นายครับผม ถ้าพูดตรงว่าถ้านมโตเกินไปมันก็ไม่ดีนะ แหมเห็นเลือดเมื่อกี้เห็นมีดที่เลือดเมื่อกี้ชัวร์เลยฮะ ว่า เพลงเปิดตัดเร็วอ่ะ โปรเจกต์ O49 ว่ะ รู้หรือเปล่า F49 คืออะไรสำหรับพวกมนุษย์นี้แล้วไม่มีงานที่ไหนพิเศษกว่านี้แล้วล่ะโอ้จะพยายามอ่านแล้วครับผมโดยทั่วไปแล้วทำผู้คมชนบล็อกนี้เพิ่มขึ้นแน่นอนผู้จนผู้ชมประกอบสังเวยสุขด้วยสอดจากนั้นพวกก็สะกดเขาโดนสินค้าประกาศแล้วจะนั้นจะฆ่าในนั้นนะจ๊ะโอ้ย มาแล้วก็คือผมเป็นนิขั้นเทพผมเป็นเจ้าของบล็อกวิทยาศาสตร์ในเว็บไซต์คิริภาษาที่เกี่ยวกับระบบนี้จากวิทยาศาสตร์หรือบล็อกอื่นๆมาจากนั้นก็ดัดแปลงรูปแล้วน่าสนใจดูเป็นสไตล์และอ่านง่ายขึ้น เป็นงานที่ง่ายง่ายโคตรเลยแหละแต่ที่จริงแล้วผมก็เป็นแค่นี้ธรรมดาที่เรียนอยู่ม.ปลายสองนี้อยากจะได้เงินค่าในหน้าแล้วรวยเหมือนลูกพี่นั่นแหละ ปวดกระบาลว่ะแต่ผมก็ไม่ได้หาเงินมากพอที่ทำให้เล่นได้มาจนหน้าจนทำให้อยากตายเลยอยู่พักหนึ่งเริ่มนะก็เป็นนิยมมากนะเรื่องน่าตลกก็เลยสร้างเว็บไซต์แบบนี้ขึ้นซึ่งเป็นปัญหาเลยแหละเพราะนั้นว่ามีเว็บไซต์ที่แบบนั้นโผล่มาใหม่จนผมไม่สามารถดึงผู้ชมมาได้ แต่เป้าหมายหลักของผมก็คือการได้ลองสาระเรื่องตลกแบบนั้นให้ผมไงฮะ ก็ คิริ กามงยูโตะครับ เฮ้ยกูจะอ่านทันไหมวะยูโตะครับผมก็จริงๆผมเป็นคุยเวอร์จินผมไม่น่าขยันครับแต่ผมแต่งตัวตามปกติแล้วก็บอกได้ว่าผมเราเกิดก็จะเลยอีกห้องหนึ่งครับ ก็มาตะคุ้งเกย์ เออจ้ะ <laughs> มิสเตอร์ซูมิครับขอเติมน้ำหน่อยครับ แต่ว่านักกบคุ้งไอ้คิริรีบ้าบอนั่นไม่อะไรเหรอคิริปัสสระครับที่จริงเด็กแอบดูนิดหน่อยแล้วล่ะแล้วเธอยังมีเรื่องกับภูผีเรื่องตลกก็ซะว่าคุณต้องโดนคำสาปแน่เรื่องค่าพีบีมันเรื่องกับวิญญาณอยู่แล้วใช่ไหมของข้างพีบีน่ะแล้วไม่สนใจด้วยล่ะคำสาปเราตลกจังนะครับภูผีน่ะไม่มีทำนี้อยู่จริงหรอกผมว่านะครับมีสลิสลิเป็นสลัมไม่แค่เป็นสลิโลคำสาปมากครับเพราะมันจะลดลงปรากฏการเดินธรรมชาติทั้งบนโลกมากจนทำที่ลบล้างจนทำให้มันเรื่องตลกไปไงล่ะ ผมจะเห็นว่ามันน่าตลกสักทีผมจะไปเสียแล้วนะโอ้แต่เห็นอะสำหรับเราเป็นคนนี้เขียนมันเข้มงวดยังเข้มกว่าผมตั้งเยอะเลยโอ้ปวดหัว ไงก็เถอะผมก็ตัวเองโชคดีมากเลยแหละ มึงจะ นี่ครับ เรียวกาครับผม มันโตเกินไปนะ เห็นหลายคนส่วนใหญ่เห็นคนนึงว่าเขาจะตอบว่าเรื่องนี้มันไอคนนี้มันนมโตเกินไปมันรำคาญใช่ไหม อย่า drop นะครับเพราะว่าใช้ concept 3ตอนเด็กครับ อายุเต้นได้แล้วครับ คุณว่าคุณใช้ concept ฝรั่งมากเกินไปครับ3ตอน drop ดีกว่าอย่าไป เกิดคิดว่าตอนเดียวมึงเลิกดูอย่าแล้ว3ตอน drop ดีกว่าครับอุ้ยปืนยิงว่ะอุ้ย คุณอย่าเลยครับเหมือนกับคนหนึ่งไงที่แม่ง drop แม่งไปเลยโอ้กูไม่ดูแม่งเลยซีซั่นนี้มีแต่ไปกากๆแล้วสาวๆไอ้จิ้นเหรอ มันจะพวกไอ้เก๊กสาวๆไอ้ไวจิ้นเหรอนะผมพูดเลยเหรอ มาเถียงผมละมาเถียงกับผมอ่ะ เดี๋ยวผมให้ท็อกเดี๋ยวผมให้ไอดีการีน่าท็อกแล้วก็มาเถียงกับผมแล้วว่ามันจะมี เอ็กซ์ไวจิ้นหมดทุกเรื่องจริงว่ะมาเถียงกับผมฮะมาได้ฮะเจ้ากิ๊กเกอร์เลยกันเทียมนะครับเฮ้ยต้องขอเป็นโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่แช่แข็งแทนแล้วกันนะ เมื่อกี้พูดรัวมากกูอ่านไม่ทันนะบลูเบอร์รี่เหรอ มันเป็นร้านขนมโยเกิร์ตแช่แข็งอยู่ใต้ร้านสถานีรถไฟน่ะ บุปผาจับหัวแล้วก็โปกกระบาลเรื่องนี้ งั้นมันตอนนี้ได้กินโยเกิร์ตแช่แข็งเหรอ นมอ่ะ อุ้ย อุ้ย งั้นต่อไปก็ตรวจดูยอดผู้ชมของเว็บละ ฮะ ยอดของเดือนนี้ก็คือ ว่าแล้วผมนี่โชคไม่ดีจริงด้วยไม่สิว่าเป็นเจ้าผู้กำหนดเอาไว้ต่างหากนะ มันเป็นสวรรค์ที่เราจะสามารถเชิญเรื่องลามกได้แล้วสิ พระเจ้าคุณเสพติดเรื่องลามกกันนะคะ เขาจะใช้วิทยาศาสตร์มาพิสูจน์เรื่องวิญญาณเหรอ วัดเราเชื่อมันเป็นสิ่งวิทยาศาสตร์ที่คนแสวงหาอยู่ กูอ่านไม่ทันโฟเฮดฮะ อาจารย์ยูซี่เป็น SPR ครับหรือคือสมาชิกสมาคมวิจัยจิตวิญญาณใช่ไหมครับ ได้ยินว่าคุณเป็นคนญี่ปุ่นคนเดียวที่ทำงานอยู่ที่นั่นด้วยครับมันเป็นองค์กรที่ส่งเสริมวิจัยทางวิทยาศาสตร์ของโปรโกหรือเหตุการณ์ในธรรมชาติครับ อ๋อกูก็ตั้งขึ้นมา1882ได้เรื่องแห่งวิทยาศาสตร์เดนจี ยุงฟอร์หรือกระทั่งอูสโคลก็เป็นสมาชิกที่เก่าแก่จะเรียกว่าเป็นวิทยาขององค์กรเก่าแก่เหรอไม่รู้ว่าใครก็รู้แล้วเหรอครับ แต่ว่าช่วงนี้ส่วนองค์กรมันก็ผ่านมาตั้งสองวันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอครับ ในศตวรรษที่21เต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแบบเนี้ย องค์กรต้องถูกผลัดไส้ออกจากสถาบันไม่ใช่เหรอครับ ก็จริงอยู่ที่มันเป็นแบบนั้น แต่ตามฟังนู้นก็ยังมีนักวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่นะ แต่ไม่มีนักวิทยาศาสตร์ไหนในญี่ปุ่นที่เปิดศึกษาเกี่ยวกับ ปจิตวิทยาเลยนะ ครับ อือฮึ วิทยาศาสตร์แบบนี้มันเป็นรากฐานในการเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ใช่เหรอครับ อืม แต่มันก็ไม่มีหลักฐานที่ว่ามันไม่มีจริงสักคันนะครับเรื่องวิญญาณที่ 5PB เอาไว้ก่อนนะผมเองก็เหนื่อยกับการที่เอาวิทยาศาสตร์มาหักล้างแปลกๆเหมือนกันแหละ ฟังนะครับทุกท่าน วิญญาณมีหรือจริงครับ What the fuck คุณสุภาพครับคุณตีความสิ่งที่อาจารย์เนี่ยไม่พูดไปเมื่อกี้ว่าไงเหรอครับ ก็ไม่เข้าใจหรอกนะคะ อะไรจะน่ารักจริงเลยนะ น่าสนใจจริงๆครับที่อาจารย์เซราไปออกโชว์แบบนั้นน่ะ What อุ้ย มึงจะพิมพ์เร็วไปไหนอะแหมนักเล่นโซเชียลที่แท้จริงครับโอ้แล้วก็โดนลบเฉยเลย What the เฮ้ยน่าขำจริงๆนะ เฮ้ยโหมึงโคตรเลยวะนักเล่นโซเชียลที่แท้จริงอะไรสาระ สาลีครับผม แค่อยากจะโชว์งั้นเหรอหรือว่าอยากจะไขปริศนาโพสโกจริงอะ อย่างไรกันแน่คุณพ่อเร็วเข้า เกิดอะไรขึ้นวะ ในเรื่องลับนี่ 5PB มาก่อนเลยครับเช็คว่าเลยฮะถ้าทราบมั้งเลยครับวิทยากรรมวิทยาศาสตร์แล้วอันนี้ครับผมเมื่อกี้พูดแล้ว ทุกปีศาจคือกินไปแล้วเหรอฮะ ใครวะหรือว่า กำลังจะถูกกินนะฮะใครวะ ลิลิกะวะ แต่ทำไมไอเรื่องที่5ให้ ไอเรื่องที่ 5PB เป็นคนกำกับทำไมต้องหญิงนมโตต้องมาก่อนวะ ไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์ 5PB นะในกรณีเดียวครับปาร์ตี้อ่ะนานามิอ่ะ กลับมาแล้วค่ะ นี่ครับผม อ๋อ เนี่ยนะ เทลโกครับผมหน่อยละค่ะบกนี่เป็นต้นฉบับครั้งหน้าของอาจารย์อิสมิเขียนได้ดีมากเลยอ่ะ อ่านแล้วเหรอฮะ คือว่าใครเป็นคนเอามาล่ะ ไม่ใช่โคบาคุงเหรอนะ ฉันต่างหากเหรอฉันอ่ะ บกจะไปด้วยตัวเองเหรอ แต่ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ หรือว่าพรุ่งนี้จะมียูโอจะไม่จราเจแรงมาลุกลานโลกเหรอคะจะเป็นไปได้ไงล่ะมันเกิดขึ้นก็จริงแล้วก็คุณต้องมีรับข้อมูลมาจากคนรู้จักแล้วสิ ฉันจะบอกว่ามีเครือข่ายที่หลุดทั่วโลกก็ว่าได้นะ แค่เราเล่นค่ะ เป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วแท้มันต้องเป็นภูมิใจกับเรื่องแบบนี้ได้แล้ว เอาเถอะเมื่อเช้าฉันแค่ไปทำธุระที่ คาซิเจจือแล้วเหลือโอกาสไปเยี่ยมอาจารย์อิซึมิตอนขากลับเท่านั้นเองแหละ เขาคุณที่จัดการให้ค่ะ ถ้าอาจารย์อิซึมิแค่คอมพิวเตอร์กันแล้วก็นะ คงไม่ลำบากก็เอาต้นฉบับไปให้เขาแล้วล่ะ เอาเถอะน่าอย่าพูดแบบนั้นสิแค่บอกว่าจิตวิญญาณของนักเขียนสกิลสิยังต้นฉบับไปเขียนด้วยมือแหละนั่นมือถือเรื่องแล้วหรือเปล่า อาจารย์มิน่ะเป็นคนที่รังเกียจบุคคลอื่นเหรอฮะหมายความว่าไงฮะ ก็แค่ตอนฉันไม่เอาต้นฉบับน่ะ นี่เป็นต้นฉบับค่ะ ขอบคุณมากครับ แล้วอาจารย์มิออกไปข้างนอกเหรอครับ เปล่าค่ะเขาอยู่ในบ้าน แม่ของอาจารย์เหรอฮะไม่ใช่ภรรยาเหรอ เธอดูอายุราว70 ปีเลยล่ะ ไม่ใช่แม่ของอาจารย์อิซึมิตายไปแล้วเหรอคะ อาซึมิกามินะผมนี่เป็นบทความของปีที่แล้วค่ะ พูดถึงแม่ที่จากไปแล้วด้วยค่ะ จริงด้วยแต่คนที่ฉันเจอเขาดูแก่มากเลยนะ หรือว่า จะเป็นผีคะ เอาเป็นแบบนั้นก็ดีสิจะเขียนมูลมาตั้ง30 กว่าแล้วแท้ๆนะยังบอกว่าความแตกต่างระหว่างคนจริงกับผีไม่ได้เลยนะ โลกนี้มีอะไรตั้งหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเองสินะกูว่าเรื่องนี้ไม่มี jump scare แน่เลยชัวร์ว่ะ เลือดสาดมาแน่ๆครับผม คนแรกคนนั้นชื่อว่าปมหมดแล้วแหละแบบคนนั้นไง คนนั้นมาทำสัญญากันเลยค่ะ น่ารำคาญนะน่ารำคาญเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนช่องไปดูคุณจะป้าอย่างแรกที่รู้จัก POMY แล้วนะ มีอยู่นี่หว่าคุณรู้จักคอกามิเหรอหรือว่าจะเป็นแฟนอ่ะ ผมโยกออกรายการครั้งแรกนึกรู้จัก POM ด้วยเหรอ ต้องกลายเป็นมิวปลอมแล้วก็ดังกูแตกแน่ นี่มันสุดนะคอลิซิว่ายิ่งน่ะคุณจะใส่ไว้ใกล้ครับโคซึโจโจสึนะว่าเก็บไว้ไกลจริงนะดูขนาดจอทีวียังเป็นกะกันนี้เชียวเหรอเอ๊ะ เคยเจอเด็กคนนี้อยู่แถวโรงเรียนเราด้วยเหรอจริงเหรอ รู้จักกับคุณ น่ารักจริงว่ะมีอยู่ครับผม โอจีเอใช่ไหมโอติเอใช่ไหมผมอ่านถูกนะอุ้ยคุณคือรู้คุณรู้อาจารย์แท้จริงเหรอคะ ดูเด็กกว่าที่คิดไปนะคะ ใช่ค่ะมีปัญหาเหรออาเลียครับผมนั่นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ต้องการอะไรคะ RPV ทำต้องคุณใหญ่คุณสาวผู้ชายคนหนึ่งให้ตายนะ ถ้าเขาเล่นบนดำแล้วก็จะเป็นต้องมีสื่อนำบางอย่างอะ ต้องเอาอะไรติดมือมาไหมคะ 5PB นี่เรื่องลึกลับนี่ต้องให้ 5PB เลยค่ะใช่ได้ค่ะ เอาวะ ยังไงวะต่อไปช่วยกรอกข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ต้องการจะสอบลงในนี้ด้วยค่ะ ชื่อส่วนสูงน้ำหนักวันเกิดหมู่เลือดที่อยู่ ชื่อสมัยกับคนหรือชื่อโรงเรียนหรือชื่อบริษัท เขามีข้อมูลมากเท่าไหร่โอกาสที่จะสอบสำเร็จก็ยิ่งสูงตามไปด้วยครับ ขอบคุณมากค่ะ เขาปัญหาคนแรกคือกล้าภาษาเขาเดินสลิดผล ที่นี่มีแต่กองขยะเลยคุณเหมือนนั้นคือใกล้ใกล้หมดเลยค่ะไม่มีค่ะ เป็นกลิ่นที่น่าขยะแขยงจังเลยฮะ จะสาบได้จริงเปล่าวะ เรื่องลึกลับนี่ต้อง 5PB ไว้ก่อนนะสุดยอดจริงๆนะ ขอชมเลย แต่ว่าคุณลดนมหน่อยก็ได้นะไอ้ 5PB เอ้ย <laughs> จริงๆนะผมชอบ 5PB อยู่ตรงที่คอปาร์ตี้นะแต่จริง ลดนมหน่อยก็ดีนะเรื่องต่อไปอ่ะวัดอะไรวะ ตายวะ รหัส666ครับอีเซอร์เอกเหรอวะเป็นละ666ไปล่าปีศาจแต่ว่าสัตว์หลังนี่มัน อุ้ย กลับมาแล้วเหรอฮะ ปีศาจ กลับมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเหรอ มีเมติคอนเฟิร์มอ่ะตึงดึงคิดเร็วฮะตึงดึงดึงตึงดึงดึงดึงโอ้โห อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เยดโดไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะ อ๋อไม่แค่ผมตกใจ อะไรวะเส้นผมเหรอ แต่ว่ามันเป็นลูกถล่มมากเลยนะ จดหมายเลขแห่งปีศาจเหรอสกายเซนเซอร์ ผมพ่อมาจากผมไปแล้วมีดูบีซีซีมาให้น่ะ ผมไม่มองไปข้างหน้าปัดแล้วผมไม่เชื่อในหูของตัวเองเหมือนกันแต่มือเท่านั้นที่สัมผัสได้ มาครับผมมาถึงเวลามาเซียนครับผม เอาไงวะ เสียงผู้หญิงสินะ ไอ้นี่มึงทำอะไรวะพระเอกเรา คือวิวเหรอ ไม่สิ ไม่มีใครแค่พูดวิวผ่านคลื่นเส้นหรอกนะ ไอ้คนนมโตเราก็อยู่นู่นนะ ถ้าเป็นพ่อแล้วก็คงจะหาคำตอบได้สินะ วัด อุตราซี่ นมใหญ่ไป ผมรู้แล้วว่านมมันใหญ่ไปจริง ชื่อของนายคือกำมึงยูตาลา วัด อุ้ย เดี๋ยวตัดมาเป็นลูกกระจอกของกาโมตันไงล่ะ ไปเวลา6 เดือนแล้วผลในใจผมก็จะตัดจะเหลือซึ่งความรู้สึกแบบนั้นเรียกว่าตามเสมอลงเหลือมันต้องเป็นเมลอนแน่เราเกิดเมลอนมาข้างในแน่แล้วก็สมลูกออกมาหนองอย่างนี้สอบอย่างเดียวคือการเราได้ซื้อมันที่โลกไปมาวัตถุดิบต้นญี่ปุ่นต้องเป็นอย่างนั้นเอาไว้ชุดแฟชั่นชุดเลโต้ทำให้สวยกว่าเขาหน้าอกสาวๆขโมตังไหนพูดอะไรที่หน้าหื่นมาเมื่อกี้ใช่ไหมอุ้ย ปวดหัวกับเรื่องนี้ครับจะว่าไป จะบอกว่ามีสุรุปลอมอยู่ในเดือนของพวกเราก็เป็นจุดบอดอย่างแน่นอนนะไม่เชื่อว่าเรียวตาจะรู้ด้วยไอ้แฮมจะเรียวตาจะรู้เรื่องแบบนี้ถ้ามีจมูกสามารถเข้าถึงรู้ละเอียดจะบอกให้นะ จมูกอ่ะจมูกอ่ะกูเห็นใจคนแปลมากเลย <laughs> เฉียบแหลมมีจมูกที่เฉียบแหลมไงล่ะอะไรเสร็จแล้วอย่างนั้นก็เถอะรีบไปกันเถอะ ห้องซื้อไงล่ะที่นี่เหรออุ้ยหัวใจรู้สึกเต้นแรงล่ะเขาหลุดออกมาเลยล่ะหัวใจไม่เต้นหัวใจไม่เต้นแรงๆโอ้นั่นไง กูปวดกับบาดกับเรื่องนี้วะ ให้กูพูดยังไงดีวะ คือไม่ได้ปลุกกับบาลนะเรื่องนะการขาดแคลนข่าวสารของผมไม่ใช่เรื่องเศร้าน่าเวทนาจริงเกิดการอยู่ที่นี่จริงด้วยสุดยอดจริงจริงเลยล่ะ คนเป็นหมื่นกำลังดูไม่จางถ่ายแล้วสดอยู่ที่นี่อยู่สินะ เดือนนี้ถึงจะโปรโมทกะลิกะลิปลาสไลด์ก็แล้วก็อย่างนั้นก็ต้องได้รับความส่วนตัวของเธอมาก่อนนะ ถ้าเป็นอย่างนี้อยากสัมผัสด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็จะไปได้ผมจะเป็นเพื่อนกับเธอแต่ว่า ก็คุณสเปอร์คะจะไม่เข้าไปเหรอคะ ดูเหมือนเข้าไปมันไม่ดีนะครับ แต่ดูเหมือนว่าพวกเธอจะคุยกันอยู่นะก็ใช่อยู่หรอก วัด พวกนั้นมาไหนกันนะ พวกนั้นมาจาก hardcore เลยสิ คุณคือ พวกนั้นมันเก๋ไก่จริงด้วยแหละ คือไอเรื่องโอโรตามินใช่ไหมโอโรตาซินโอโรซินอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละนายแล้วผมไม่ได้ปวดหัวเรื่องบทนะแต่ผมปวดหัวเรื่องไอคำพูดของมันเนี่ย พูดรัวไป บางทียศสมบูรณ์ใช้กันทำไมได้เหมือนเดิมคะ ถอยไปเถอะค่ะขอโทษค่ะขอโทษจริงๆผมขอประกันเถอะค่ะผมขอผ่านไปก่อนนะผม คือวิ ผมกำลังรอคุณอยู่นะคะ อาชิกามิครับผม ไปทางไหนของเขานะซุนนะผม ว่าจะสายเกินไปแล้วเหรอ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นการแนะนำตัวละครมากกว่านะความรู้สึกผมเอาไอ้นี่ด้วยเหรอ รู้สึกว่า5PB นี่ชอบทำเรื่องแปลกๆนะแต่ผมก็ชอบนะเอาล่ะเข้ามาได้เพิ่งมีใช้มากล้าคนขนลุกอยู่ข้างในก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มันเป็นอะไรของมึงเนี่ยเอามิวจังคิดว่าจะเป็นบ้านของตัวเองแล้วกันนะขอบคุณมากเลยค่ะ อุสมินเลือกเปิดหวั่นเกินไปแล้วนะครับ เธอบอกส่งกันน้ำเปล่าดิ ยังก็เถอะพวกบอกว่ามากับพวกเรานะเขาจะรู้เงินเหรอว่าเป็นผลลัพธ์การดูดวงนั่นเหรอคะถึงมันจะเป็นฟังดูเหตุผลที่เอาแต่ใจเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับจริงๆแล้วผมก็ต่างหากที่คนมีผ่าโชคดีก็ได้มาใกล้ชิดกับมิปอมเนี่ยแหละครับไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วเธอทำอะไรต่อหลังจากที่มาเข้าร่วมกับพวกเราล่ะ ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกค่ะหรือว่าเธอรู้เปล่าที่คิริบาสระคือบล็อกไหนกันนะ ผู้คุยทั่วไปค่ะแล้วคงเข้าใจสินะครับ แต่ว่าผมแค่นี้ขยะที่ต้องการสร้างเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายดวงของเธอเองเท่านั้นแหละถึงว่าจะเป็นแค่นี้ขยะก็ได้ค่ะถึงไปได้ใจก็ยังอยู่กับคุณค่ะ ไม่ได้เหรอคะ จะว่าไปเธอมาเป็นหนึ่งในทีมงานของลิบาสาระก็ สามารถเขียนระบบสามารถทุกอย่างเกี่ยวกับคุณคุณยังสามารถสร้างบูดูในเว็บไซต์อีกได้อีกด้วยนะ รวมถึงจัดการอีเวนต์ประกอบแฟนได้อีกด้วยคุณยังสามารถไปพบสื่อข่าวแฟนที่สุดกับเดียตันเนอร์เพื่อหาเรื่องราวความเกี่ยวกับได้แต่ว่าสุวัสดิ์เลยล่ะ ให้ฉันทำเยอะขนาดนั้นเหรอคะ คณะลิบาสาระก็ดูแลสุดในสาระเอฟซีคนบล็อกเลยไงล่ะ แล้วผมจะได้คะแนนมหาศาลที่ต้องทำงานอีกต่อไปล่ะ ให้ฉันปีทำงานแล้วก็ฉันพยายามเล่นเต็มที่เท่าที่ทำได้ค่ะ แล้วก็สรุปแล้วจากนั้นก็ฝากตัวได้กับบีปอมเอาบีปอมอะ ที่เป็นคนที่บาซาเลยว่าคนอื่นได้ชื่อเล่นอะทุกอย่างบีปอมเป็นใจถึงจะเรียกว่าเป็นแบบนี้เต็มใจก็ได้ค่ะ โอ้ โอ้ เรียกว่ารุ่นพี่กันแล้วธรรมดาจังเลยนะครับ ปกบาล ฝากด้วยค่ะ เราจะเริ่มทำงานทางผู้สื่อข่าวพิเศษกันไหมคะ จะไปที่ไหนล่ะครับน่าสินะไปที่ไหนดีกว่าไปที่ไหนล่ะครับ พักหลังเนี่ยมาดามอะไรนะเยี่ยงค่ะพวกเขาสามผู้คนด้วยล่ะ คนนั้นไม่ใช่เหรอครับรู้อยู่แล้วเหรออย่าดูถูกเจ้าเว็บไซต์คิริบาสลาเถอะครับ เจ้าคนทรงมนต์ดำสินะ เขาคงจะรับตามคำขอและเส้นผมของต้องการไปใส่สาบไปให้ว่ะ มีข่าวรู้ว่าเจ้าบอสสนอมพิมพ์งานด้วยล่ะ ว่าไงนะ คุณพูดกันมานะสนใจอยู่ตรงไหนเหรอคะ อันนั้นบิ๊กปอเรียตันรีบไปเอาเสื้อสกู๊ปให้ผมเดี๋ยวนี้ รับทราบค่ะแล้วลูกพี่กำลังจะทำอะไรเหรอคะเราอยู่ที่นี่ไง คุณคิดว่าคุณจะออกไปทางไหนหน้าด้วยตัวเองสินะแล้วผมจะไม่ได้ก็มีประโยชน์อะไรเหรอครับถ้าพวกเธอไปกันสองคนผมจะสามารถเก็บเงิน ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวเด็กเป็นสกู๊ปมันชั่นเหรอล่ะงั้นผมจะนั่งรออยู่เฉยๆคนดีกว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องไปหาศาสตราจารย์ในสมิธแทนไงล่ะ เพราะฉะนั้นผมเริ่มมันเองช่วยก็เลยช่วยไม่ได้นะน่ารำคาญบ้าเลย แต่ว่านั่นสินะสินะการเข้าไปความสามารถโดยไม่มีจุดมุ่งหมายเนี่ยมันต่างจากการเล่นเกมเนี่ยมันจะนั่นอะไรแต่เป็นเกมอยู่แล้วผมก็มีแค่นิดเดียวถ้าผลไว้ก็เป็นศาสตราจารย์ที่ไม่ได้อยู่การช่วยเหลือก็แค่ยืนยันแล้วก็กลับ ปวดกระบาลขออนุญาตครับ กูปวดกระบาลกับเรื่องนี้ ปวดกระบาลกับคำพูดพระเอกว่ะคือ ห้องของอาจารย์อยู่ด้านหลังนั่นเหรอ ขออนุญาตครับ ว่าแล้วเชียวมันต้องมีมามุกนี้แหละ โอ้เฮ้ย เฮ้ยสังเกตมีดดิ มีเปื้อนเลือดโอ้โหว่าอะไรชัดเจนเลยเรื่องนี้เลือดสาดใช่ผมว่านี่มาเลยเนี่ยเจ็บเป็นผ้าเลย มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ what the fuck shit นี่มัน นี่มันอาจารย์ในที่ไม่เรียนนะแต่เมื่อไรก็รู้สึกแกรีบไปเลยนะ ถ้าไม่ไปหนีเนี่ยจะไม่เจอเขานะ ไม่กว่าที่เขาแก้ไขความเยอะสุดใหญ่ของนายนะ What ว่าไม่ทันฮะ อาจารย์กิซึมิอ่ะ ผิวใต้ผิวน้ำครับผม เปิดมาอย่างนี้ได้อยู่ครับผม เมื่อกี้ไม่เซ็นเซอร์เลยนะ เฮ้ย A1 Pictures เรื่องแรกป่ะที่คนไม่เซ็นเซอร์ อย่านะ เรื่องแรกครับเรื่องแรกของ A1 Pictures ที่แม่งไม่เซ็นเซอร์สมองละ สมองมึงเห็นสมองไหมฮะสมองโผล่มานิดนึงอ่ะ จะสังเกตดีๆสมแล้วที่เป็น 5PB มากำกับนะ 5PB กำกับจะไม่เซ็นเซอร์นะผมเชื่อผมป่ะ หลายเรื่องแล้วนะ 5PB อ่ะพาปาร์ตี้เนี่ยไม่เซ็นเซอร์เรื่องเนี้ย Only Nine ผมว่า Only Nine ไม่เซ็นเซอร์เพราะเมื่อกี้เห็นสมองเลยนะนิดนึง นิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยประมาณเนี้ย แต่มาแค่ภาพวาดไม่รู้มันจะกลัวกันเปล่าครับ เพลงเปิดจะได้นะ แต่ขออย่างเดียวนะตอนหน้าลดนมหน่อยก็ดีนะ <laughs> คือมันไม่ได้จริงอะ เดี๋ยวดูตอนหน้าต่อครับผม โอเคครับ แล้วความพูดพระเอกนี่พูดโคตรรัวผมจะพูดยากเดี๋ยวขอไปจริงนะ2026ว่ะ Easter egg เปล่าวะ stage 2ว่ะ ไม่ติดที่หนาวเหน็บว่ะเรื่องเราไม่เป็นแค่เรื่องแต่งว่ะ อ๋อเมื่อกี้ตัวอย่างว่ะมาหนึ่ง ดูต่อไป อุ้ย มิติที่หนาวเหน็บครับตอนหน้าโอเค แล้วตอนนี้ชื่อเรื่องอะไรผมอ่านไปทันนะเนี่ยอ่านตรงเนี้ย เนี่ย คือตรงนี้เห็นสมองเต็มๆนะแล้วตรงนี้เลือดออกอ่ะคือเฮ้ย นั่นไง Easter egg ครับ ผมหันกัน E E E 8 U C เหรอ C 8 E อะไรวะ cos เหรอ C O D E ว่ะ cos เหรอ เป็นไง Easter egg ครับผมอ่านไว้หนึ่งผมหันหัวก่อน C O D E เหรอ cos มันหมายความว่าไงวะ C O D E ว่ะ คือเรื่องนี้ผมจะกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะเพราะตอนนี้ผมกลับไปดูรอบหนึ่งผมจะหา Easter egg มันนะผมจะหาความลับมันนะ C O D E cos ผม cos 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 นะผม คือเรื่องนี้มันแม่งไม่เซ็นเซอร์เลยอะ เรื่องแรกป่ะเรื่องแรกของ Avenger ที่แม่งไม่เซ็นเซอร์นะผมสมองล้วนๆนะใช้ได้เลยนะ โหดครับเนี่ย อุลตร้าวอร์ผู้คนมากมายครับตอนนี้ผู้คนมากมายนะ ภายใต้ผิวน้ำนะ ผู้คนมากมายภายใต้ผิวน้ำผมตอนนี้ โค้ชผม Easter egg นะผมย้อนไปฟังเพลงเปิดไปเลยโอเค มาครับผม มาครับผมจบแล้วครับอุ่น โอตี้นายครับผมเป็นเรื่องที่โปรดกับปาที่สุดในซีซั่นนี้แล้ว มาครับผม แต่ก็ยอมรับนะไม่เหมือนกับทูบเล็กทูเรื่องนี้ ผมแนะนำว่าซีซั่นนี้ผมเลือกอนิเมะได้ถูกมากเลยนะเลือกได้ตรงนะโอเคครับ เรื่องนี้แนววิญญาณนะผมปุ้ง นี่เอกเปล่าวะโปรเจกต์ O49 เนี่ยอันนี้เอกมันว่าแต่เรื่องนี้ผมดูจาก trailer มันก็มาแนววิญญาณเต็มๆเลยนะ โอเคมา เดี๋ยวกอเป็นไงกอฉากนี้อ่ะ วิญญาณเต็มๆแล้ว วิญญาณชัวร์เลยครับมาอย่างงี้ คงไม่ jump scare นะ <laughs> โอเคครับ สวัสดีขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายทุกคนครับ กับมูลตี้นายครับ เรื่องที่ปวดกระบาลที่สุดในซีซั่นนี้นะครับบ๊ายบายทุกคนครับ